สวัสดีปีกุนค่ะปีกุนเดือนนี้ดวงยังดีอยู่นะคะ ยังดีอยู่ เดี๋ยว ช่วงมิถุนา จะแย่ยาว ช่วงนี้มีอะไรก็นี่ไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงมิถุนาต้องมีสติดีๆนะคะ แล้วก็ ปีใหม่ปีอะไรปีนี้ไม่เที่ยวโลดโผนนะคะ ไม่เที่ยวทะเลด้วยนะคะแล้วก็ ระวังเรื่องน้ำระวังเรื่องอุบัติเหตุมากๆนะคะ เดี๋ยว อยู่บ้านก็อาจจะขาพลิกขาแพงทานแล้วสำลักได้นะเดินจะล้มไม่ได้เลยปีนี้นะ มันมีคนผลักนะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ้าง เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ทางพุทธศาสนาก็บอกให้เรามีสตินะ ทางฮวงจุ้ยบอกให้ระวังค่ะ ดวงท่านไม่ได้ชงนะคะ แต่มีหมายเลขร้ายเข้ามาค่ะ เดือนนี้ยังดีอยู่นะคะ ตั้งแต่มิถุนาเป็นต้นไปดวงแย่สุดๆนะคะท้าพิสูจน์นะคะ เดือนนี้ หันหัวนอน ไปทิศออกเฉียงใต้ค่ะ ท่านที่เป็นชาวทิศตะวันออก ท่านที่เป็นชาวทิศตะวันตกนอนตะวันตกเฉียงใต้นะคะ อย่าสับสนสองทิศนี้นะคะ ใช้เข็มทิศวัดให้ดีค่ะ ก็จะมี สีเสื้อผ้าเนาะยังใช้สีเขียว สีขาว สีครีม นะฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่าพอได้ สีสัญลักษณ์แห่งธาตุไฟ ห้ามใส่นะคะ ค่ะผ้าห่ม น่าจะใช้สีเขียวเป็นหลักทั้งปีนะคะ ขอให้โชคดีเดือนนี้ได้เยอะๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ